ลดราคามาอีกแล้วครับ นิสสันประกาศลดราคา Serena S Hybrid C27 นะครับลด 120,000 บาท เหลือเพียง 1,349,000 บาท ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี 3 ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ
อ่ะ
นี่มีข่าวลดราคามาอีกแล้ว
จะ ว่าไปเราเพิ่ง test Serena C27 กันไป
47เพิ่ง test ครับ
คือคลิปเพิ่ง on ได้ประมาณสัก2 อาทิตย์มั้งเขาลดราคาแล้วเหรอครับ
ครับผม ลดแล้วครับ มีโปรโมชั่นมาครับ ลด 120,000 บาทครับ
ดีนะเนี่ยคุณผู้ชมครับดีนะคลิป on แล้วเพราะไม่งั้นในคลิปเนี่ยราคาผิดหมดเลยครับ
<laughs> ไม่งั้นต้องแก้คลิป <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ไปคอมเมนต์หน่อยนะแล้วเดี๋ยวปักพินไว้ให้
ลดแล้วจ้า ลดแล้วจ้า
เดี๋ยวปักพินไว้ให้ ลดแล้วจ้า จาก 1,469,000 ที่เราพูดไว้ในคลิปนั้น
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ลดให้อีก 120,000 บาทครับนะฮะ
ครับ
ก็เหลือเพียง 1,349,000 บาทนะฮะโดยมีเงื่อนไขว่าเมื่อซื้อเงินสด
49,000 ครับ
หรือส่วนลด 40,000 บาทบวกดอกเบี้ย
0%
0% อ๋อ
48 เดือน
คือต้องเลือกเนาะส่วนลดนี้นะฮะว่าจะเอาส่วนลดเท่าไหร่
ครับ
ถ้าอยากได้ลดส่วนลด 120,000 เลย ต้องซื้อเงินสด
ครับ
โอ้
แต่ก็หนักนะ
จัดไฟแนนซ์ไม่ได้เหรอ
เรา
เราไปติดต่อไฟแนนซ์เองแล้วให้ไฟแนนซ์มาจ่ายเงินสดก็ได้นี่
เฮ้ยผมว่า ความหมายคำนี้น่าจะหมายถึงว่าถ้าซื้อแล้วมาเลือกรถเนี้ยคุณจะไม่ได้ดอกเบี้ย 0% ผมว่านะผมว่าอย่างนั้นมากกว่าก็คงสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แหละใครถามคำสั้นๆใครจะถือเงินสด1.3
อ๋อ
ล้านไปซื้อ
ใครอะใครอะ <laughs> ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ผมก็ต้องถามต่อ
ผมว่าอันนี้คงไม่น่าคงเขาเรียกเป็นเงื่อนไขว่าแต่ถ้าคุณอยากได้เขาเรียกส่วนใหญ่คนจะชอบบอกว่า
ขอ 0% ได้ไหม
ถ้าอยากได้ 0% ได้ไหม
ได้ 40,000 ลด 40,000
ก็ลดแค่ 40,000 พอไงแต่ได้ 0% เพราะว่าก็เลือกกันแล้วกันว่าคุณอยากได้
ใช่
เลือกแบบไหนผ่อนแบบไหนนะต้องว่าอย่างนั้นครับ
ครับผมแล้วเขาให้ฟิล์มเซรามิกรอบคันประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะให้มาด้วย
ครับ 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 ที่สำคัญผมบอกว่าถึง 31 กรกฎาคมเท่านั้นนะ
ในแพ็กเกจนี้ อุ้ยมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นด้วยเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นะฮะ
ก็สำหรับคนที่สนใจอย่างที่ดูย้อนกลับไปดูคลิปทดสอบเราได้เราพารู้จักมาแล้วรีวิวว่าเป็นอะไรสำหรับท่านที่สนใจรถ
ไปดูรีวิวได้
MPV Size C Segment ก็เรียกว่ากว้างขวางสุขสบายและแถมด้วยสำคัญก็คือหลายๆคนยังไม่พร้อมจะก้าวไปสู่เทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้า เยอะๆแบบจ๋าๆเต็มตัวเนี่ยแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยกลัวว่านานๆไปเราจะต้องเสียค่าแบตที่มันลูกใหญ่มันแพงอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ ครับผม
ในตัวนี้ครับ S Hybrid ตัวนี้ก็เรียกว่า
ขับดีนะขับดีนะ
ขับดีแล้วก็ถือว่ารองรับการใช้งานสำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านใช้งานในเมืองได้สะดวก
นุ่มสบาย นี่ เป็นรถครอบครัว ดีมาก
ครับ
นะฮะนั่งสะดวกลุกนั่งสบาย
ครับ
นะครับก็ลองไปดูได้ที่ศูนย์บริการนะครับลองไปคุยดูนะครับกับ
ครับ
Nissan Serena S Hybrid Highway Star C27 ครับ